พระมาแล้วนะคะ มารอใส่บาตรที่หน้าบ้านนะคะ วันนี้ พระมาแล้วเด้อ จะมารอใส่ตรงนี้ก่อน
เดินมาเร็วๆ มองดูอะไร
จริง
เดินเป็นแถว เดินเร็วๆ ทางนั้นน่ะ เดินถึงเร็ว
รีบเดินรีบเดิน
มีสติ
หนูไม่ได้
ลงไปทางวัดแล้ว ได้ทำบุญกันทุกวันนะคะ บางวันก็ได้ใส่หน้าบ้าน บางวันก็ได้ลงไปใส่ที่หน้าวัดนะคะ บางทีก็ไม่ทัน วันนี้เพราะว่าบางวันก็มาทำกับข้าวกับปลาเนาะ บางทีก็สาย บางทีก็ดีอยู่นะวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะลงไปทางวัดเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดินทางลงไปทางวัดกันนะคะ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ไปทำบุญที่วัดด้วยกัน ไปค่ะ FC ไปร่วมทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว ทางไปวัดนะคะ นี่เป็นทางคอนกรีต ถนนรอบหมู่บ้าน พระก็ลงไปแล้ว พา FC ได้ดูบรรยากาศนะคะ เดินทางลงไปวัด มีท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนา มีป่า มีเขา ช่วงนี้ก็แล้ง ฝนก็ไม่ตก เมื่อวานก็ไปดูไร่ดูสวน ก็สงสารมันสำปะหลังเนาะ แดดร้อน ตอนนี้ก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง แต่ก็ยังดีเนาะ นี่นะคะ เพราะว่าแล้งทุกปีนะคะ ชาวบ้านก็จะเอาพันธุ์มันนะคะ ไว้เยอะนะคะ พันธุ์มันสำปะหลัง เอาไว้เผื่อมันแดดเนาะ ก็เลยมัดไว้เยอะ ทางไปวัดไปวา ทางเช้าอยู่ โอ้ย เห็นหญ้าสีเขียวแล้วเนาะ คนที่เลี้ยงวัวก็จะมาเลี้ยงตอนเช้านะ มาถึงวัดแล้วนะคะ บางคนก็มารอใส่บาตรที่วัดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงวัดวาอาราม นี่ก็ชาวบ้านก็พากันลงมาที่วัดนะ แล้วก็ไปเทข้าวปลาอาหารก่อนนะคะ ฝั่งทางนู้น ลูกเณรก็ไปทำภารกิจนะคะ เพราะว่าลงมาถึงวัดเรียบร้อยแล้ว เขตวัดบ้านกกตูม สามเณรก็พากันไปทำภารกิจเนาะ มาลงมาถึงวัดแล้ว นะคะ ลูกเณรก็นะคะ แยกย้ายกันไปทำภารกิจ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ